3 ปัญหาสุขภาพที่พบได้บ่อยในวัยทำงานนะคะ 1. ไทรอยด์เป็นพิษ คนวัยทำงานส่วนใหญ่มักไม่ค่อยมีเวลาในการดูแลตนเองค่ะ รวมทั้งเรื่องการรับประทานอาหารทำให้บางครั้งมีการรับประทานอาหารที่มีไอโอดีนมากจนเกินไป จึงทำให้เกิดการผลิตไทรอยด์ฮอร์โมนที่เพิ่มมากขึ้น รวมทั้งความเครียดที่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดไทรอยด์เป็นพิษได้ค่ะ 2. ภาวะซึมเศร้า สาเหตุเกิดจากการเกิดภาวะหมดไฟในการทำงาน ความวิตกกังวล ความเครียดทำให้จิตใจหดหู่และทำให้เกิดโรคซึมเศร้าได้ค่ะ 3. โรคความดันโลหิตสูง คนวัยทำงานมักต้องทำงานภายใต้แรงกดดัน จึงทำให้เกิดอาการเครียดและนำไปสู่การเกิดโรคความดันโลหิตสูงได้ ส่วนใหญ่มักไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริง แต่โรคความดันโลหิตสูง มักมี 2 สาเหตุหลัก ได้แก่ 1. ปัจจัยทางด้านพันธุกรรม และ 2. ปัจจัยด้านพฤติกรรมค่ะ เมื่อทราบอย่างนี้แล้ว ทุกคนอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าการดูแลสุขภาพของตัวเอง เริ่มต้นที่ตัวเราค่ะ